ก็มีอีกท่านหนึ่งคือคนนี้เนี่ยสนิทกับคุณคิมมากก็คือคุณแอนทองประสม
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนก็ไปจับตาเหมือนกันเพราะจะเห็นแต่ก่อนเนี่ยลงรูปก็ต้องเป็นคุณแอนใช่ไหมคุณอ้น คุณ
อ่าแอ
อืม
คิมเบอรี่แต่ว่าช่วงหลังเหมือนจะไม่ค่อยมี
นอ้นครีมอืม
ก็เลยคิดว่าคุณแอนน่ะทะเลาะกับคุณอ้นหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าสนิทเกินกว่าที่จะทะเลาะกันค่ะ
อืม
คุณแอนทองประสมเผยว่าไม่มีปัญหากับคุณอ้นศรีพันธ์นะคะ หลังมีประเด็นดราม่าเกาเหลากับคุณอ้นในโซเชียลมีเดีย ซึ่งส่วนตัวเนี่ยไม่ทราบว่าที่คุณอ้นศรีพันธ์ลบรูปคู่ใน ไอ จี คืออะไร แต่ว่ายืนยันว่าไม่มีปัญหากันอย่างแน่นอน แล้วก็งงกับข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าทั้งคู่นั้นสนิทกันเกินกว่าที่จะมานั่งทะเลาะกัน หรือว่าเหน็บแนมกันผ่านโซเชียลมีเดีย ส่วนที่รายการเก้งกวางบางชะนี
อืม
เปลี่ยนพิธีกรเป็นหนูเล็กก่อนบ่ายแทนคุณอ้น
ค่ะ
เพราะว่าคุณอ้นถ่ายละครนะคะ ติดงานค่ะ ก็เลยต้องมีพิธีกรเฉพาะกิจเข้ามาช่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติหลังจากมีข่าวเกาเหลากันฝ่ายคุณอ้นเนี่ยก็โทรมาหาคุณแอน แล้วก็ FaceTime มาหากันพร้อมกับตั้งแคปชั่น ขำๆว่ามองบน
เออรูปเมื่อกี้ที่ขึ้นมารูปเมื่อกี้เขาแก้ข่าวไปแล้วโอ้เขาก็ถ่ายคลิปตลกๆบอกเรียบร้อย
เฮ้ย อ๋อเหรอ อ่ามาเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
ค่ะ
อ้นไม่ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรต้องมาตีกันเลยอะค่ะสนิทกันแต่ก็ยังงงว่าคำว่าคนคนมาเขียนอะไรเงี้ยวันนั้นอ้นเขาก็เลยเหมือนทำคลิปขำๆคือหาสาเหตุไม่ได้อะค่ะ <laughs> ว่าว่าว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกลบรูปเอ๊ะบอกลบรูปไหนคือแอนก็ไม่รู้รูปอ้นเยอะมากเว็บที่หนึ่งบอกว่าเกาเหลาอะไรอย่างเงี้ยอ้นเขาก็เลยเป็นคนบอกแอนแอนก็อ้าวเหรออะไรเงี้ยแล้วอ้นก็เลยบอกทำไงดีอะเฮ้ยอะไรเงี้ยก็เลยแกล้งกันบอกงั้นเราก็ทำ FaceTime ว่าเราทำมองบนกันไหมว่าเราหาสาเหตุไม่ได้อะไรเงี้ยคือเป็นขำๆกันเลยรายการเก้งกวางบางชะนีกับบางเทปมันก็จะมีแบบอ้นติดงานติดถ่ายละครแล้วแอนก็เอาหนูเล็กกลับมาแทนอ้นเลยไม่ซีเรียสอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรโหแอนกับอ้นมันมันเกินแบบมันเป็นเพื่อนที่โหมันมาช้านานมากเหมือนแอนกับนัทมีเลียอย่างเงี้ยค่ะ